ปัจจุบันนะคะจะมีการระบาดของโรคโควิด-19 นะคะในปัจจุบันเลยเราไม่ยกเว้นนะคะ เราจะมีเจ้าหน้าที่ของพิจิตรนะคะเป็นผู้ดูแลวัดความดันให้ค่ะหากการวัดความดันที่ผ่านแล้วนะคะก็จะมีการซักประวัติ ภาวะเสี่ยงนะคะ
ตอนนี้นะครับเข้าโรงพยาบาลพิจิตรนะครับต้องผ่านเครื่องคัดกรอง
นะคะอาจจะต้องไปคัดกรองตรงจุดที่มีไข้หวัดตรงประตูทางเข้าของโรงพยาบาลค่ะ ฝั่งด้านขวามือนะคะอันนี้เป็นข้อกำหนดเลยนะคะทุกคนต้องมีการวัดอุณหภูมิก่อนที่จะเข้ามานะคะ มุมซ้ายนะคะผู้รับบริการนะคะระยะนี้
จากที่เรายืน
ที่แบบไม่ไอ้ที่ตั้งเหมือนกันแต่เป็นกล้องอ่ะ อันนี้
ได้เลยค่ะ ข้างนอกเนี่ย
มันอยู่ในวงจรของกล้อง
ใช่ครับ เพราะข้างนอกมันจะร้อนมาก
ได้แล้วนะแล้วก็เดินผ่าน
แล้วเดินผ่านไปเลยครับ เชิญเลยครับ ครับต่อเลย เดินต่อเลยครับ กินแล้วเดินผ่าน โอเค
ลุงแกะหน้ากาก นายกเหล่ากาชาดนะครับแจกหน้ากากอนามัย
คุณสมัยของละออน้ำยาช่องหมายเลข3
ท่านผู้นี้คือนายก
กาชาดมาแจกหน้ากากอนามัยแบบ
เหล่ากาชาดนะครับ
ทำจากคอตตอนกับเนื้อด้านหลังเป็นผ้าสัก
มาคนละหนึ่งคนก็ได้นะคะ
ด้านใส่ทาง
ผู้ว่าราชการจังหวัด
ออกจากบ้านทุกครั้งใส่ทุกครั้งนะคะ ออกจากบ้านทุกครั้งใส่ทุกครั้ง ซักใช้ซ้ำ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับใส่หน้ากากล้างมือนะครับ
ท่านไปเกี่ยว เพราะแต่ห้องเราทำไข่ลูกไข่ไม่ได้แจกเดือนละ ขนาด
ผู้ว่าราชการจังหวัดครับ
ก็ในวันนี้นะครับ เราก็ได้มีการติดตั้งเครื่องตรวจวัดไข้นะครับอัตโนมัตินะฮะซึ่งติดตั้งเป็นครั้งแรกที่
คุณ
โรงพยาบาลพิจิตรนะ ขณะเดียวกันก็จะ จัดซื้อเครื่องที่วัดไข้แบบอินฟราเรดนะให้กับจุดตรวจต่างๆรวมทั้งสถานีอนามัยด้วยนะตอนนี้กำลังสั่งของอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คิดว่า อยากให้พี่น้องจังหวัดพิจิตรนะได้ เมื่อออกจากบ้านเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำคือล้างมือนะครับกินร้อนช้อนกลางแต่ที่สำคัญที่สุดคืออยากให้ ใส่หน้ากากทุกคนนะครับขณะที่ออกจากบ้านนะจนกว่าจะเข้าบ้านนะครับเพราะนั้น วันนี้ทางกาชาดเองก็ได้มาแจก หน้ากากผ้านะซึ่งกาชาดเองก็ทำหน้ากากผ้าหลายพันผืนนะแล้วก็ตอนนี้แจกอย่างต่อเนื่อง เพราะนั้นก็ขอความร่วมมือพี่น้องนะครับให้ช่วยกันดูแลตัวเองทางเข้าที่สำคัญนะทั้งหมด6จุด ขณะเดียวกันไส้ในเราก็มีการตั้งด่านเป็นช่วงๆด้วย ในพื้นที่ที่สำคัญนะครับไม่ได้ตั้งเฉพาะกรอบเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามในส่วนของแต่ละหมู่บ้านเนี่ยเราก็ให้เจ้าที่ในระดับตำบลนะอสม รวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ศูนย์การค้าของเรามีทั้งหมด5แห่ง นะครับ ตอนนี้ก็ให้ความร่วมมือไปอย่างดีณวันนี้เรายังให้ศูนย์ห้างสรรพสินค้าเปิดดำเนินการอยู่เนื่องจาก ห้างสรรพสินค้าของเราขายทั้งอาหารนะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็เป็นของเครื่องกินของกินของใช้
คุณรังสิมันพุทธ
จะได้ไม่กระทบกับพี่น้องประชาชนจะได้
ไทยสงฆ์นะคะคุณอโมสรพุทธ
ไม่ต้องใช้ การมากักตุนสินค้า
เสียง